ผู้ชกบ่อยด้วย
หินทางด่วนครับเชิญลงประพิธีนะครับหินทางด่วนครับ อยู่ไหนเอ่ยอ่าพรบอกถ้าไม่เอานี่เขา
เป็นไงบ้างครับบอล
แต่ผมไม่หารด้วย
เหนื่อยเหนื่อยครับ
ไหนครับหินมาแล้วขึ้นเอา
ปัญหาหลักเลยคือเรื่องน้ำหนักใช่ไหม
ครับ
เราคุมเยอะแล้วเราลดเยอะด้วย ด้วยการที่รู้ตัวไม่กี่วัน
พร้อมทั้งเงินรางวัลนะครับเสียเซียนเรียนเชิญท่านสมพรด้วยนะ
วันนี้ยังไงบ้างอยากขอโทษใครบ้างเนาะ
ก็ขอโทษลูกพี่ครับ ขอโทษทุกคนครับ มันไม่ได้ดังใจครับมัน มันออกแล้วมันมันมันเหนื่อยหมดครับ หมดจริงวันนี้ครับ
หลาย ๆ อย่างมัน
ปกติมันจะเร่งขึ้นคิดได้ทำได้ใช่ไหม
คิดได้มันทำไม่ได้อะมันมัน
หลาย ๆ อย่างมันปรับเปลี่ยนไปนะ
ครับตะคริวก็ขึ้นแขนด้วยเหรอ
ยกไหนครับ ยกไหนครับ
ยกสามครับ พอจะเร่งอะไรตะคริวก็ขึ้น
อันนี้คือน้ำหนักเป็นผลเลยที่ทำให้แพ้วันนี้
ครับ
ก็พยายามจะเดินเร่งเตะซ้ายเตะซ้ายแต่ว่าตะคริวมาขึ้นก่อนช่วงยกสองยกสามใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเป็นเป็นเพราะว่าพี่ยอดเพชรมาดีไหมบอลวันนี้
เขาก็มาดีด้วยครับ
อืม
เขาขึ้นเวทไปร้อยสี่สิบตลอดนะแต่ผมมันปรับเวทก็ไม่เป็นไรครับก็แพ้ก็คือแพ้ ผมทำดีครับ
ก็ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกไฟต์แรกในในในการที่มาอยู่ฟิตซ้อมที่พีเคแล้วก็มาอยู่พีเค
ครับ
ตรงไหนบ้างครับบอลที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
ปรับปรับไม่แล้วครับ แล้วก็ไปทวนใหม่ที่ค่ายครับ
ก็คือในผู้ก็ยอมรับความพ่ายแพ้ใช่ไหมครับ
ครับ
แฟนๆคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเยอะเลยเรื่องน้ำหนักที่เราทำได้หลายน้ำหนักเลยแฟนๆเห็นใจมากครับนี่ครับ
ขอโทษครับ
พี่ชูบอกพี่นกนี่โอนเข้าบัญชี
เดี๋ยว เมื่อย เจ็บเลยครับ
บอลฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเราหน่อยครับ
ก็ขอโทษครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับ วันนี้มันเหนื่อยเหนื่อยจริงครับ มันคิดได้ทำไม่ได้ครับ
แปดเป็น
มัน <laughs> หมดหมดเลยครับวันนี้
หลายคอมเมนต์เนี่ยถามบอกเลยว่าแสงมณีเนี่ยโดนปรับเปลี่ยนคู่ชกในน้ำหนักเปลี่ยนปล่อยเปลี่ยนไปหลายหลายน้ำหนักทำให้มีปัญหาเลยไปนี้
ครับ
ส่วนหนึ่งเลยนะ
ก็ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่ง
เพราะเรากินไปร้อยสี่สิบเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วอยู่ๆมาเปลี่ยน
ผมต้องมาอดข้าวเพื่อลดน้ำหนัก
รู้จริง ๆ วันไหนวันวันนั้น
รู้ก่อนขึ้นเครื่องครับ
ว่าต้องมาต่อยร้อยสามสิบแปด
ใช่ครับ ก่อนขึ้นเครื่อง
แล้วก็พอเมื่อเช้ามาคุยกันร้อยสามเก้าก็ยังเหนื่อยอยู่เพราะเราคุมมาตั้งแต่เมื่อวันอีกวันหนึ่งแล้ว
ครับ ใช่ครับ
อ่ะถือว่าสู้หน่อยไปน้อง
ครับ
ก็เป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกในการกลับมาพีเค
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปให้กำลังใจกันไปหน้าว่าเจอใครยังไงเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับ
น้ำหนักไหนบอลเอายืนยันกับแฟนคลับทีน้ำหนักไหนที่ว่า
ร้อยสามแปดนี่แหละครับเดี๋ยวขอคุม
แต่ขอแบบ
ขอแบบเออ
อย่าเปลี่ยนคู่ชกเออคนรู้แล้วก็เป็นร้อยน้ำหนักแน่ๆ
ใช่ใช่
เอาน้ำหนักที่ว่ารู้แน่นอนเลยใช่ไหมร้อยสามแปด
ใช่ ครับ
คือเป็นการที่ดีที่สุดของเราเลย
อ่าครับผมโอเคครับอ่ะให้ให้กำลังใจกันไปให้กำลังใจกันไป
เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับบอล
ครับ
ครับผมโอเคครับน้องขอบคุณมาก
รอครับนี่ครับ
เดี๋ยวไปดูคนชนะครับ